อ่ะนะฮะต่อคลิปสองนะฮะมันมันยาวเกินไปนะฮะเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ลูกค้าจะดูไม่จบนะครับเดี๋ยวมา ไล่กันนะฮะอยู่ที่ห้วยพึ่งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะปักหมุดมาก็มาวินเอ้ยศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะมันคลิปที่แล้วก็รีวิวไปแล้วนะรถเข้าใหม่มาอยู่เนี่ยสองคันนะ เนี่ยพวกไซโคนพวกอะไรนะฮะบางทีอาจไม่ได้มาดู มามาดูฝั่งนี้นะฮะ ก็ มีเข้ามาใหม่อยู่สองคันฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยนะฮะเอ้า ก็มี รถเก๋งคันนี้ก็เข้ามานานแล้วนะฮะหรืออะไรขี่ได้อยู่นะฮะตัวตัวนี้มัน มันเหยียบมันอยากวูบหน่อยคันนี้แต่ผมน่าจะรื้อปั๊มติ๊กออกแล้วมั้งนะฮะตัวนี้ นะ ก็รื้อหมดนะฮะมีเล่มทะเบียนด้วยนะ อันนี้อ่ะ big m nissan big m ครับคันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเครื่องเลยนะครับปั๊มมัน ปั๊มสวิตช์ตุดปั๊มมันเสียนะฮะก็เลยไม่ได้รื้อนะ นะฮะ เอ้ยก็เลยไม่ได้ลองสตาร์ทนี่ เฟืองท้ายก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวทำเป็นหกน็อตเราไปทำสาลี่นะใครอยากได้เฟืองท้าย big m ก็เอาตัวนี้ไปใส่แล้วก็มันมียางสวยๆอยู่ขอบสิบห้าก็เอาไปใส่ได้ นะครับ อ่ะมาตัวนี้ก็รื้ออะไรครับ นี่ ผมรื้อโช้คขายไปแล้วขนาดขี่ได้นั่นนี่ ดีอยู่มีทะเบียนเอ้ยมี อะไรล่ะนี่เกียร์ออโต้ เกียร์ดีๆอยู่นะ ตัวนี้ <coughs> นี่ฮะผมรื้อโช้คขาย ขับไม่ได้แล้วทีนี้ล้อแม็กก็ยังดีๆอยู่ ล้อแม็กสวยๆอยู่นะ รื้อหมด ทุกชิ้นส่วนนะฮะ รื้อหมด นี่เอา มาคันนี้เข้ามาใหม่นะฮะเป็น Mighty กระจกใหญ่ด้วยนะตัวนี้ มีแม็ก liner ให้ด้วยสีดำ มี อ่ามีมีเล่มด้วยนะตัวนี้นะฮะโอ้โหมีกันชนออปชั่นเยอะอยู่แล้วก็มี roll bar นะฮะ roll bar เลทแท้เลยนะเนี่ยหัวทองเหลืองเห็นไหมหัวตรงนี้หัวทองเหลือง แม็ก liner ก็ของ Aero ด้วย อะไร เอโรไลไล ดีนะยี่ห้อนี้ผมว่ามันดีอยู่เนี่ย ถ้าหัวเดียวเนี่ยโอ้แจ่มเลยนะเราเป็นรถจอดนะครับ กระบะก็ยังโอเคอยู่กระบะนะแต่ล้อแม็กเนี่ยดู เป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็น แม็กยี่ห้ออะไรนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ย พื้นห้าน็อตนะครับ โอเคเลยนะคัดทรงคัดสี ก็รื้ออะไรครับตัวนี้ลูกค้าบอกว่าหม้อน้ำมันขาดสายมันขาดเขาก็เลยจอดนะครับจอดนาน เลยไม่ได้ โอ้แผงข้างก็ยังโอเคอยู่นะนี่แต่มันสกปรกไปหน่อย ถือว่าโอเคเลย นะฮะนี่ เก่าเก็บ คอนโซลก็โอเคอยู่ มีอันนี้ด้วยเฮ้ย รุ่นนี้มีนี่อันนี้นี่ด้วยเหรออะไรนี่ รุ่นไหนนี่ เฮ้ย ไม่ค่อยเจอคอนโซลแบบนี้ เนี่ยอะไรเนี่ย นี่ คอนโซลยังโอเคอยู่เลยครับ คอนโซล Mighty เก่าเก็บครับ เกียร์ Mighty ฝั่งนั้นก็โอเคอยู่เฮ้ย เอ๊ะมันเป็นรุ่นไหนตัวท็อปปะเนี่ยตัวสุดท้ายปะเนี่ย อันนี้ยังอยู่ใสๆเลย เก่าเก็บครับนี่เบาะแคปหนูกัดโอ้เบาะดีๆอยู่หนูกัดเสียแล้ว เออ สวยอยู่นะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวมันสกปรก นะจอดนานนะครับไม่รู้ว่าจอดนานเท่าไหร่ขนาดจอดในร่มนะนี่ เนี่ยกระจกใหญ่ด้วย ล้อแม็กเป็นล้อทั้งสี่วงนะเป็นล้อแม็กเดิม ตัวเดิมทั้งสี่วงเลยนะฮะ ตรงนี้น่าจะชนมาครับ ทำสีแล้วแก้มข้างนี้ นี่ฮะเครื่องยนต์ นะฮะ มอรมไมตี้ ไม่รู้ว่ามันรั่วยังคัดน้ำมันคลัตช์ยังมีน้ำมันเบรกยังมีคอมแอร์มี นะฮะ แกว่าหม้อน้ำมันกัดหม้อน้ำยังไงมันมากัดได้ไงหม้อน้ำไม่รู้ว่าเครื่องดีไหม ไม่ได้ลองเลย แต่พอมีเวลาว่างๆเดี๋ยวมาสตาร์ทดูครับเครื่องก็แห้งอยู่นะ นะแต่มันจะซึมตรงแผ่นตรงฝาครอบวาล์วนี่ผมดู นี่ อ๋อรื้อครับ รื้อทุกชิ้นส่วนอยากได้อะไร นะ เฮ้ยมันเป็นรุ่นนี้เปล่า power step อะไรเนี่ยมันแต่มันไม่ไม่มี power นะรุ่นนี้เป็นธรรมดานะผมดูพวงมาลัยก่อนมันสวยไหม พวงมาลัย พวงมาลัยมันตั้งมาสุดยัง พวงมาลัยก็ได้อยู่ครับพวงมาลัยยังไม่สุดนี่ พวงมาลัยไมตี้ รื้อหมดละผมนะฮะอยู่นี่มาแกะเอานะฮะไม่มี ไม่มีช่างนะอยู่นี่มีแต่พ่อตานะฮะแกะช่วยกัน เอาตัวนี้เป็นสีดอมั้งเนี่ย ก็รื้ออะไรนะครับยางรั่วหมดละ ยางรั่วหมดละนะฮะสีดอ ล้อ รื้ออะไรหมดนะฮะมันไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์มันมีอะไรบ้างรถเก๋งพวกนี้น่าจะ น่าจะเป็นกับเครื่องแล้วเขาถึงจะขายนะโอ้ย นึกว่าหนู <laughs> นะเกียร์ออโต้นะฮะไม่รู้ว่าเกียร์ดีไหมเขาบอกว่าหัวฉีดมันระเบิดนะ เขาบอกหัวฉีดมันระเบิดนะฮะเขาก็เลยไม่ได้ทำนะ ตัวนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันมันใช่ไหม แต่ลูกค้าเบื้องต้นเขาบอกว่าหัวฉีดมันระเบิด นะฮะเอาหรือหม้อน้ำโรมาเนียมสวยๆด้วยนี่ นี่คันนึงไปยิ้มป่ะ คันนี้ก็รื้อนะฮะ สีสวยอยู่จอดก็เริ่มไปละ นะ นี่รื้อรื้อรื้อ เครื่องอะไรเนี่ย โอ้โหเครื่องอะไรโตโยต้า แขกชอบเลยแหละพวกนี้ มีหลายตัวอยู่ E F อะไร เครื่องเต็มเลยเครื่องพันแปดป่ะเนี่ย พันหกหรือพันแปด เต็มมากอกเลย เต็มห้องเครื่องเอ้า คันนี้ก็รื้อนะฮะเป็น ที เอฟ อาร์ ผมรื้อหมดแล้วนะใครอยากได้ประตูประเตอก็ รื้อนะฮะดุมเดิม คัสซีนี่ดามมาอย่างดีเลย เฟืองท้ายทำสาลี่นะฮะ มีขายไปแล้วพวกเบาะพวกอะไร นะ มันเป็นเครื่องโตโยต้านะครับโตโยต้าเครื่องก๊าซ นะเครื่องก๊าซเนี่ย ก๊าซสี่ถัง เฟืองท้ายสวยๆเลยนะครับ เฟืองท้ายสวยๆเลย แหนบไม่คานไม่มี กระบะสวย ไม่มีฝาท้าย นะแต่เขาทำตัวนี้มาปาดตัวนี้มาหลบ ซุ้มล้อนี่หลบแก๊สนะฮะก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะฮะแก๊สสี่ถังเอาไปทำระฆังถวายวัดก็ได้นะ แก๊ส นี่ฮะ มาจากอุดรนี่ประตูหายไปแล้ว ขายถอดประตูขายครับ นะฮะ เอาบานี้คันสุดท้ายนะฮะเข้ามาใหม่ ใครหาอยู่รถเขาขับมาส่งนะเนี่ย ตัวนี้ขับมาจาก อำนาจเลยนะ มีเล่มทะเบียนนะฮะทะเบียนขาดเกินนะฮะชุดโอนครบ ได้แม็กขอบสิบแปดด้วยนะแม็กน่าจะเป็นของ Mazda หรือเปล่า นะแม็กทั้งสี่ล้อเลยคือเอาว่าเครื่องดีแอร์เย็นตัวนี้ นะฮะนี่กระจกก็เป็นกระจก ชุบโครเมียมไม่ใช่ของมันมั้งนี่ ซื้อมาใส่ใหม่ นะฮะ แต่สีนี่เริ่มแตกแล้วนะ ผุพังละ นี่ข้างๆนี่เห็นไหม คัสซีเขาว่าดีแต่เขาไม่รู้ว่าเขาพ่นมาหรือเปล่านะฮะ เขาว่านะผมยังไม่ได้ดูเนี่ยผมก็ดูพร้อมกันแหละกับ <laughs> เอฟ ซี ทาง ช่องนะฮะ มีแม็กไลเนอร์ให้ อันนี้ขอขายเป็นคันนะฮะเผื่อใครเขาไร่เขาสวน นะฮะเขาไร่เขาสวน ป้ายจันทบุรี โอ้ฝาท้ายเป็นของ มันละมั้งนะฮะแต่เปิดยากแล้วฝาท้ายพวกนี้มันชอบมีปัญหา โกงๆ ไม่มีไม้คานมา เขาขับมาส่งนะฮะ ขับดีเลยเขาว่า สีมันแตกแล้วนะ สีมันแตกมันเกิดไปแล้ว อ๋อเป็นเครื่อง ที ดี สองเจ็ดนะ ไปเร็วๆใกล้จะสิบนาทีแล้วนะฮะภายในก็สะอาดอยู่ นะแผงไม่มีฮะข้างนี้ไม่มีแผง เดี๋ยวไปดูเครื่องก่อน เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ดีนะฮะ ภาษีขาดแต่เล่มผมไม่ได้เอามานี่โอ้มีจมูกด้วย กุญแจไม่ได้เอามาก็เลยไม่ได้สตาร์ทนะฮะนี่ ที่ดี โอ้โหกองดู กองของมันแล้วนี่รุ่นนี้แหละ นะไม่ใช่ power นะฮะเป็นธรรมดา ลงไรก็ตั้งสุดแล้วนะฮะนี่มีแบตด้วย เอาฝากไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ห้วยผึ้งนะใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะฮะอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ